ผมนายสุวิทย์ไตรโชคนะครับ เป็นกรรมการ บริษัทนาวิต้าฟู้ดจำกัด ซึ่งบริษัทนาวิต้าฟู้ดจำกัดเราเนี่ย ก็ก่อตั้งมาในโครงการของ สตาร์ทอัพ โดยรัฐบาลสนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะมาใช้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ซึ่งธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจเรื่องการเกษตร เป็นการผลิตและจำหน่ายเมลอนนะฮะ ซึ่ง ยี่ห้อนาวิต้าที่เราใช้เนี่ยย่อมาจาก Natural Vitamin ซึ่งเป็นวิตามินจากธรรมชาติ เรามีนโยบายในการผลิตผักสดผลไม้สด ที่จะ มีคุณภาพสูงนะฮะ เป็น Vegetable and Fruit for Health ซึ่งเราจะต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยบริโภคแล้วเนี่ยจะป้องกันโรค เกี่ยวกับทางเดินอาหาร แล้วก็โรคตระกูล เอ็น ซี ดี เช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจพวกนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ มีความคุ้มค่าต่อผู้บริโภค ในการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพสูงและปลอดภัยของบริษัทเราครับ ทางบริษัทคาดหวังว่าจะได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า ทางเราก็มีความตั้งใจ ที่จะใช้เทคโนโลยี แล้วก็ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อมาผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยและมีคุณภาพสูง ก็จะได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์ บริษัท แล้วก็ผลผลิตของบริษัทที่จะให้ผู้บริโภคได้รับทราบ ถึง คุณภาพ แล้วก็ความปลอดภัยของ product ของเรา ที่จะ สามารถจะหาซื้อได้ง่ายนะในท้องตลาดทั่วไป รวมทั้งมีโอกาสได้ ประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีต่างๆให้กับเกษตรกร ในประเทศไทยได้รับทราบ เป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรที่จะนำ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการเกษตร ทำให้เกิด smart farmer ใหม่ๆขึ้นได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ แล้วก็กับดักรายได้ปานกลางของประเทศไทย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็ใช้ระบบ Simulation ในการทำสวนก็คือทำสวนบนกระดาษ มีการวางแผนการปลูกต่างๆในรายละเอียดนะ แล้วถึงจะมา ทำจริง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประกอบกัน เพื่อที่จะสร้างวิธีการปลูก ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เราก็ผลิตผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะได้ผลผลิตสูง คุณภาพสูง คุณภาพสม่ำเสมอ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม ทางบริษัทเรามีความตั้งใจจะฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจนี้ เราจึงมีการผลิตอย่างต่อเนื่องและเต็มที่ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยการขายก็จะขายได้ไม่ไม่หมด เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะได้หาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เพราะถ้าเราปลูกน้อยลงเราผลิตน้อยลงเนี่ยเราก็จะขายหมดเป็นปกติ แต่ยอดขายจะตกเฉยๆ เนื่องจากเราผลิตเต็มที่เราก็มีสินค้าที่จะหาลูกค้าใหม่ทำให้เราได้ลูกค้าใหม่ๆในช่วงวิกฤตนี้ โดยเฉพาะลูกค้าออนไลน์ทำให้เราไม่มีผลเกือบจะไม่มีผลกระทบในวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เลยครับ